แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะพวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
ับ แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวั
เย
น
้
วันนี้ฮะขอ
โอ้โ
อ๋อ
มาพร้อมแคปชั่นหนึ่งได้ไหม
ห
ค่ะได้ค่ะ
ครับครับไม่รู้วันนี้ฝนตกไหมแต่ที่น่าตกใจผมตกหลุมรักคุณครับเอ้
โอ้โห
โอ้โห
ยแต่เช้าเลยวันนี้
ดีดีดีชอบแคปชั่นนี้ก็ดีพี่ชอบมากมีเกี่ยวกับ
ชอบใช่ไหม
อืม
ฝนด้วย
ครับ
เอามีชื่อพี่ฝนด้วยไงเออ
แต่ว่าวันนี้ฝนเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะแปลกใจว่าทำไมเรามาจัดรายการกันตรงนี้
ครับ ใช่
ตรงนี้คือข้างช่อง3นั่นเองนะคะเป็นตึกที่เราถ่ายรายการจริงอยู่ข้างบนแต่ว่า
อืม
ใช่ครับ
ฝนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะพอทราบข่าวและตั้งแต่เช้าว่าที่ช่อง3นะคะมีพนักงานของเราติดโควิดเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลงมาจัดรายการสดๆกันตรงนี้เลย
ครับผม อืม ครับผม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ฝ่ายอาคารเขาก็ได้ เรียกว่าทำความสะอาดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเลย
อืม ครับผมเอาเป็นว่าปลอดภัยแน่นอน
โอ้โห
ใช่
ครับผม
นะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เรามาอยู่ข้างล่างนี่เรามีแจกอะไรไหมครับวันนี้พี่บุช
ครับ โอ้โหแน่นอนคุณเราก็ยังจะแจกทองกันเหมือนเดิ
โอ้
ม
แจกทอง
นี่ขนาดอยู่ข้างล่างเรายังแจกทอง
ใช
ใช่
อันนี้คือ่จะหมดอาทิตย์นี้แล้วเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
รอแป๊บนึงนะคะแม
ครับ
ก่อ่นจะคืออาทิตย์นี้
ครับ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าครับเราจะมีช่วงใหม่ครับชื่อช่วงว่าช่วยกัน
ครับ
แซ่บ
แซ่บ
ช่วยกันแซ่บ
ใช
คือช่วง่นี้นะเป็นช่วงที่แบบว่าเข้าใจครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะตกงาน
ครับ ครับ
ร้านขายออนไลน์ก็อาจจะขายได้ยากหรือร้านที่เปิด
ค่ะ
ครับผม
หน้าร้านเนี่ยก็ลูกค้าไม่เข้าดังนั้นครับคุณสามารถนำอาหารหรือว่าสินค้าดีๆที่เป็นประโยชน์และมีประโยชน์ต่อคนดู
อืม
น่า
ครับผม
นะครับมาให้กับเรา
สนใจ
อืม
นะครับและเราเนี่ยจะทำการมารีวิวให้และช่วยกัน่ขายครับให้ทุกคนเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด
ใช
โอ้
ถูก
ไป
มาฝากร้านได้
ต้อง
ใช
เลย
เป็นการช่วยกันให้ทุกคนเหมือนเป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วงโควิดเนี่ยแหละ
่
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าอาหารอันไหนหรือว่าร้านไหนน่าสนใจ
ถูกต้อง
ครับ
คุณได้รับการโปรโมทแน่นอน
ถูกต้องครับแต่ต้องบอกฮะว่าคุณอาจจะเฮ้ยเราจะส่งมายังไงล่ะ
ครับผมใช่
ง่ายนิดเดียวครับทาง Facebook แซ่บพาซ่านะครับเราจะตั้งกระทู้หลังจบรายการวันนี้
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับโพสต์มาเลยว่าร้านคุณขายอะไรรีวิวอยากให้เรารีวิวแบบไหนเขียนมาได้เลยฮะและเราจะเลือกมา
ครับผม
ออกรายการครับ
เราจะปักหมุดไว้บนสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ช่วยโปรโมท
ปักหมุดบนสุดเลยครับ
ป๊อปปี้ปักหมุดบนสุดเลยมาวันไหนก็ได้ครับ
ใช่
ถูกต้อง
ผม
แล้วอาทิตย์หน้าล่ะคุณ
อาทิตย์หน้าเราก็จะมีช่วงแซ่บ from home
โอ้โห
มี work from home แล้วมีแซ่บ from home ด้วย
โอ
ยังไงพี่บุ๊ทอธิบา
คุณ
้
ก็คือเราจะไปส่องว่าพิธีกรแต่ละคนทำอะไรฝนป๊อปปี้ทำอะไรบ้างป๊อปปี้เขาจะโชว์ซิกแพคหรือเปล่ารอชมครับแล้วก็มีน้องแพมด้วยน้องสาวเรา
ยหน่อย โอ้โ
นะครับ
ใช่เพราะว่าให้เข้ากับสถานการณ์โควิด
ห
ใช่เลย
นะคะที่ตอนนี้คือหลายคนก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน
ใช
เราก็เหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เจอเราว่าที่บ้านเรามีอะไรน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
่ ครับ
แต่คุณพูดนี่พูดถึงอาทิตย์หน้าแล้ว ลองมาเอาวันนี้ก่อนไหมนี่คุณดูสิ
อืมตรงนี้น่ากินมาก
ปกติเวลาคุณไปร้านกับข้าวเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเวลาสั่งราดหน้าเนี่ย
ครับ
อ่ะ
คุณมักจะได้อะไรเยอะสุด
ราดหน้าเหรอก็เป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ก็เส้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็เส้นใช่ไหมแต่ร้านนี้ครับเขาให้หมูเยอะที่สุดและเป็นแบบหมูอึ๋มด้วย
เส้น โอ้โห
หมูอึ๋มชิ้นใหญ่ๆครับ ดังนั้นนะฮะนี่เขามีอยู่ข้างๆแล้ว ขอเชิญทุกท่านนะครับ ไปชมกับนี่ครับ ร้านโย่งราดหน้าหมูอึ๋มครับ
ไทยแซ่บ ฟินทุกคำ หนานุ่มทุกชิ้น นึกถึงราดหน้าเจ้าดังย่านพระราม4ต้องร้านโยงราดหน้าหมูอึ๋มตำนานราดหน้าหมูหมักสูตรเก่าแก่ที่ครองใจคนย่านนี้มานานกว่า 20 ปี ทีเด็ดของร้านอยู่ที่หมูอึ๋ม หมูหมักชิ้นใหญ่เนื้อหนานุ่ม และน้ำราดหน้า น้ำซุปกระดูกหมู ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวบดกับกระเทียม และซอสปรุงรสสูตรเด็ดของร้าน เมนูแนะนำราดหน้าหมูอึ๋ม หมูหมักชิ้นโตๆเต็มคำ ผัดซีอิ๊วหมูอึ๋ม หอมกลิ่นคั่วกระทะ และกะเพราหมูอึ๋มที่เสิร์ฟร้อนๆแบบจานต่อจาน วันนี้ส่งตรงความอร่อยมาอยู่ในรายการกับเราแล้วล่ะค่ะ
เราอยู่คุณชนละทิศเจริญกิจชาญชัยและคุณแม่หัวเจ้าของร้านโย่งราดหน้าหมูอึ๋มคลองเตยสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ โอ้ยเราเนี่ยรู้จักราดหน้ากันอยู่แล้วมีหลากหลายร้านหลากหลายสไตล์
ครับผม
อืม
แต่ว่าราดหน้าหมูอึ๋มนี่เอกลักษณ์ของร้านนี้เป็นยังไงคะพี่
ครับผม
ครับ
อ๋อเอกลักษณ์ของร้านเรานะครับเนื่องจากว่าร้านเราเนี่ยครับเปิดมาปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่23แล้วครับ
โอ
โอ
อื
้
ม
เอกลักษณ์ก็คือ
้
23
ปกติคุณแม่เนี่ยครับเขาจะคุยกับลูกค้าอยู่แล้วเป็นประจำ
ค่ะ
ครับผม
ช่วงแรกๆก็จะมีเซียนราดหน้าแวะเวียนมาตลอดเวลา
ครับ
อืม
ใช่ครับก็อาศัยคุยกันบางคนก็มีแนะนำนู่นนี่มาทางเราก็คือรับฟังลูกค้าครับแล้วก็นำมาปรับปรุงจนสูตรนิ่งแล้วก็กลายเป็นสูตรของร้านเราจนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ สูตรของร้านเราเป็นยังไงบ้างพี่พิเศษยังไงคะ
ครับ
ก็ จากของร้านเราเนี่ยครับเด่นๆก็คือจะเป็นเรื่องหมูครับ
ครับผม
หมู
ใช่ครับ
อืม
ตามชื่อร้านเลยหมูอึ๋ม
หมูเราเนี่ยครับใช่ครับเราจะใช้หมูส่วนสะโพกขาหลังครับ
อึ๋ม
อ๋อ
ที่เรากล้าใช้ชิ้นใหญ่เพราะว่าน้ำสูตรของเราเนี่ยครับหมักแล้วจะทำให้หมูส่วนเนี้ยนิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วข้อดีของหมูส่วนนี้ก็คือจะไม่มีมันครับ
ครับผม
อ๋อไขมันน้อย
ใช่ใช่ครับไขมันน้อยครับ
คือมันน้อยแต่คือยังนุ่มอยู่ได้เลยโอ้โห
ใช่ครับ ต่อให้เป็นชิ้นใหญ่ก็ยังนิ่มครับ
อ่าก็เลยตั้งชื่อร้านเลยว่าราดหน้าหมูอึ๋ม
โอ้โห
ครับผม
ใช่ครับ
อืม
ปกติผมอยากรู้เลยแล้วเนี่ยให้หมูเยอะขนาดนี้วันหนึ่งใช้ประมาณกี่กิโลครับ
อืม
โอ้โฮวันหนึ่งก็ประมาณ30-40โลได้ครับ
โอ้เยอะม
30-40
ใช่ครับ
าก
โอ้
ทีนี้เรามาดูเมนูหน่อยดีไหมคะว่าที่
ครับ
ได้ครับ
ร้านมีอะไรบ้างราดหน้าแน่นอนละอย่างแรก
ใช่ครับ
อืม
มีราดหน้าแบบไหนยังไงบ้างคะพี่
ก็หลักๆนะครับร้านเราตอนเนี้ยครับจะมีทั้งหมด3เส้นครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
เส้นใหญ่ เส้นหมี่แล้วก็บะหมี่
อ๋อนี่ 3เส้น
อ๋ออัน
กรอบ
นี้
นี้อันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ครับ
อามี
ครับ
แล้วก็เมนูหลักของร้านเราก็แน่นอนครับต้องเป็นราดหน้าครับอันนี้จะเป็นราดหน้าเส้นใหญ่
ให้เลือก ค่ะ
ครับผม
อันนี้ราดหน้าเส้นใหญ่จะเป็นแบบนี้เลยก็คือไม่ใส่ไข่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
มีหมูมีเส้นแล้วก็มีผักเลยน้ำ
ใช่ครับร้านเราจะไม่ได้ใส่ไข่ในน้ำราดหน้าอยู่แล้วครับ
อ๋
ครับผม
สังเกตจากลายที่เกิดเนี่ยครับจะเกิดจากหมูล้วนๆเลยครับมันจะทำให้
อ ฮะ
อ๋อ
สวยกว่า
ดูหมูชิ้นนะคะคุณ
ดูสิฮะ
ใช่
ผู้ชม
โอ้โฮ
ครับ
ดูสิฮะ
หมู
คุณ
ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากช้อนเราก็ใหญ่แล้วอะ
ชิ้นใหญ่กว่าช้อนน่ะ
ใช่
เหมือนช้อนสองคันน่ะ
ครับ
โอ๊ย
ผมรู้เลยว่าพอชิ้นใหญ่อย่างนี้พี่ฝนไม่สามารถจะชิมได้เดี๋ยวผมชิมให้
ต้องน้องไหมเอ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
อ
อาๆน้องชิมน้องชิม
ต้อง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
น้องชิมลองดูลองดูนี่ค่ะ
เชิญครับ
นี่ฮะ
จานคุณค่ะอื้อฮือ
โอ้โฮ
เราโชว์ความหมูอึมเลยฮะ
ได
ครับผม
ขอชิมแค่ห้มู
ครับ
ได้ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนอื่นทั้งเส้นทั้งน้ำซุปคือมันดีอยู่แล้ว
อ
ครับผม
นะครับนี่ครับ
า
โทษนะครับมีเคล็ดลับการหมักยังไงบอกนิดหนึ่งได้ไหม
อ๋อก็ทางร้าน
เออ
ครับผม
เราเนี่ยครับก็คือปกติน้ำสูตรเราเนี่ยครับก็คือทำไว้แล้วก็จะหมักกับหมูของเราเนี่ยครับ
ครับ
อย่างน้อย1คืน
1
อ๋อ
ใช่ครับเราจะหมักวันนี้ไว้ใช้สำหรับวันพรุ่งนี้
คืนโอ้โฮ อ๋
โอ
ครั้บ
อเห็นไหม
เป็นไงคะคุณ
โอ้ my god โอ้ my god
เป็นยังไงบ้างคุณ
คุณ กินปุ๊บใหญ่ก็เต้น
อา
ฮะ
หมูมันนุ่มแบบมันเด้งอะครับ
อา
เหรอ
ครับ
มันไม่ใช่ลูกชิ้นนะ
ครับ
อา
ผมจะบอกว่าหมูเนี่ยพอมันนุ่มมากๆแล้วมันอึ๋มมากๆเนี่ย
ครับ
เวลากัดเข้าไปปุ๊บคือมันเป็นเนื้อเลยแล้วไขมันรู้สึกได้เลยว่าน้อยมาก
อืม อ
ครับ
แล้วมันน้ำซุปเนี่ยความหวานความหอมของน้ำซุปเนี่ยมันแทรกเข้าไปในหมู
า โอ๊ย
โอ้โฮ
พูดแล้วแบบว่าอยากกินบ้างเลยอะ
ดีจริงๆ
เมนูถัดไปค่ะ
ครับส่วนนี้จะเป็น signature ของร้านเราครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือจะเป็นเส้นใหญ่ผัดไข่ราดหน้า
อ๋อ
เอาเส้นไปผัดไข่ก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเรา
คือผัด
พี่
จะเอาเส้นใหญ่
บนกระทะก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผัดในกระทะเหล็กครับเพราะว่ามันจะทำให้เส้นหอมแล้วก็ไข่ก็จะมีกลิ่นของกระทะ
อื ม อ๋อ
โอ
ด้วย
กลิ่น wok กลิ่นกระทะใช่ไหมครับผ้ม
ใช่ครับ แล้วเราค่อยราดด้วยน้ำราดหน้าครับ
เนี่ย อาชอบกินแบบมีไข่ก็สั่งอันนี้
ครับ ความจริงผมชอบอย่างงี้นะฝน
ใช่
อาฝนก็ชอบเหมือนกัน
เออ
ต้องบอกนี่คุณคุยกันนี่คือแม่หัวกวัก
ครับ
อ๋อ
จนมือเปื่อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชิมของแม่
อันนี้อยากให้ทานร้อนๆครับ
ๆอา
ใช่
จริงๆอยากให้ทานร้อน
ก็เลย
ทักทายคุณแม่
มาทำให้ตรงนี้เลย
ใช
ก่อนไหมคุณแม่ฮั้วเป็น
่
ๆแม่หัวสวัสดีครับ
แม่หวัดดีอีกรอบนะ
สวัสดีค่ะ
มายืนตรงนี้ดุ่มๆไม่พูดอะไรเลยนะแม่
คะเดี๋ยวแม่มาทำแบบร้อนๆให้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
งั้นฝนขอรบกวนฝาก
โอ้โฮ
ได้ครับแม่อ่ะ
หน่อยเดี๋ยวพี่อยากชิมแบบร้อนๆขึ้นจากเตา
โอ้โฮขอชิมแบบร้อนๆป๊อปปี้อย่าไปใกล้กระทะมากครับเดี๋ยวใกล้ความจริงเข้าไปอีก
พี่วุฒิครับนั่นไม่ใช่กระทะทองแดงครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่วุฒิมายืนใกล้กระทะเพราะว่ามีความเป็นเชฟเยอะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเข้าก่อนเลย
ให้ผมอยู่นี่เลยนะ
อ
ได้เลยได้เลยครับ
โอเคโอเค
าเดี๋ยวขอชิมฝนขอชิมแบบร้อนๆมาจากกระทะของแม่เลยเพราะว่าที่ร้านก็ผัดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อา โอ้โฮ อา
ใช่ครับปกติเราจะผัดกระทะใหญ่อยู่แล้วครับเนื่องจากว่าลูกค้าของเราค่อนข้างเยอะ
เอาหมูอีกครับผม โอ้โ
ได้แล้วครับแม่
เพราะฉะนั้นถ้ามาผัด
ฮ
นี่ก็ได้ครับ
ทีละจานจะไม่ทันครับ
อา เพราะฉะนั้นแม่ก็
นี่ โอ้โหเขาเรียกว่าร้อนทะลุจานฮะพี่
ผัดขอบพระคุณค่ะ อื้อ
โอ้โ
ฝนระวังนะครับ
ฮือได้ค่ะ
ฮ ฝนมันดูฉ่ำมันดูฉ่ำมากอะครับฝน
ต้องเป่าก่อนนะคะ หมูชิ้นใหญ่มาก
อื มอุ๊ยแต่มันแป๊บเดียวขาดเลยนะ
และนุ่มมากนุ่มๆๆเนี่ย
ครับโอ้โ
โอ้โหผม
นะคะเดี๋ยวจะลองชิมดูคุณผู้ชมค่ะ
ฮ
อยากรู้เลยฮะเนี่ยจาน
ชิ้นนี้แล้วนะคะ
ซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
ราคาเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ถ้าเป็นราดหน้าจานนี้จะอยู่ที่60 บาทครับ
60 บาท
โอ้60 บาท
ใช่ครับ
ให้เยอะขนาดนี้
ก็ปกติที่ร้านจะ portion เล็กกว่านี้นิดนึงครับแต่ว่าก็คือประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อื้อฮือ
ได้ครับ พี่ฝนร้อนๆเป็นไงต่างกันไหม
รบกวนพูดถึงผัดซีอิ๊วหน่อยได้ไหมครับ
หือ
อาๆคุณฝน
ร้อนอย่างแรกคือร้อน
ครับ
ใช่แล้วฮะ
เพราะว่าเพิ่งขึ้นจากกระทะ
ถูก
ครับ
แต่มันนุ่ม
ครับ
และอร่อยมากแล้วก็หวานเบาๆ
ครับ
มีความเค็มปนไปด้วยโหละมุนมากค่ะคุณ
มีกลิ่นอายของกระทะไหมฮะ
ครับ
มีสิ
นี
แม่เพิ่งขึ้น่จากกระทะขนาดนี้นี่ลิ้นยังมีกลิ่นกระทะอยู่เลยตอนนี้
ครับ
ติดอยู่เลยค่ะคุณ
ถูกต้อง
ครับผม กลับมาที่นี่หน่อยเมื่อกี้ผมจะพูดนี่ผัด
ได้ครับ
ไหน
ซีอิ๊ว
อ
ใช่ครับ
เล่าถึงความพิเศษของผัดซีอิ๊วหน่อยครับผม
ืม
ก็เหมือนกันครับผัดซีอิ๊วของเราเนี่ยครับจะใช้กระทะเหล็กทั้งหมดเพราะฉะนั้นผัดมาก็คือจะหอมเส้นแล้วก็
ครับผม
อ๋อ
ผักก็จะหอมไข่อะไรก็จะ
อ๋อขออนุญาตชิมเส้น
นี่ไงคะเนี่ย
ใช่เราจะเน้นผัก
หน่อยเนาะโอ้
อ่ะ
แห้งๆครับ
คุณ
เดี๋ยวฝนตักให้
ตักให้ผมหน่อยตักให้ผมหน่อย
โอ้โห
เป็นผัดแบบแห้งๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ
โอ้
โอ้โห
้
ระหว่างนี้นะขอแวะนิดนึงนะครับผม
ครับ เอ๊ะ
มี
ฮะ
ใครนะ
คนดูอยากกินข้างบนเขาอยากกินฮะเขาบอกว่าอยากขอคำนึงขอคำนึงอยู่ข้างบนฮะ
<laughs> ตากล้อง
ตากล้องอยากทาน
อ๋อ
แหมไปอยู่สูง
พี่บุญเป็นไงมั่ง
เป็นไงพี่บุช
หอมกลิ่นกระทะคุณ
ครับ
อืม
หอมมากแล้วก็หอมไข่มันเหมือนได้กลิ่นกระทะคือมันจะเป็นกลิ่นไอควันอะ
อ๋อ
ซึ่งสมควรมีเวลาผัดเส้นพวกนี้ครับแล้ว
อ่า
นะครับ
กินเวลาผมกินอะไรพวกนี้จะมีความสุขมากเลยเนาะเป็น
โอ้โหอร่อยเลย
ครับ
คนชอบกินแป้ง
โอ้
<laughs> แต่แป้งอร่อยๆแบบนี้เราต้องกินนะแล้วมีเมนูอะไรอีกบ้างคะ
ครับเมนูถัด
ใช่ครับพี่เกียง
พี่
มาจะเป็นกะเพราหมูครับอันนี้เป็นเมนูเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยครับที่มาทานที่ร้านเราบอกว่าอยากมาทานหมูของเรา
ครับ
แต่ว่าเบื่อเส้นแล้วขออยากทานเป็นข้าวบ้างเราเลยทำเมนูนี้ขึ้นมาครับเป็นเมนูกะเพรา
อ๋อ
อ๋
หมู
ว้าวกะเพรา
ใช่ครับ
อ
ก็คือเป็นอาหารแบบหลักของคนไทยแหละนึกอะไรไม่ออกก็สั่งกะเพรา
ใช่ครับเราจะใช้หมูอึ่มเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้านู้นล่ะคะ
ครับด้านหน้าจะเป็นของทางเล่นของทางร้านครับก็คือจะเป็นกุยช่ายทิชชู่ครับ
ค่ะ
ครับ
อู้
ใช่
ผม
กุ้ยช่ายทิชชู่
ครับมันจะบางแต่ว่าจะกรอบ
ครับ
ใช่ครับ
สมชื่อเขา
กุ้ยช่ายทิชชู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อ้าวเอา
ใช่ครับ
โอ้
คุณเลยไปตักกุ้ยช่ายอะไร
เอาเป็นว่ารบกวนนะครับฝากร้านหน่อยว่าไปทานได้ที่ไหนครับผม
ชอบ อ่า
ได้ครับร้านโย่งราดหน้าหมูอึ๋มนะครับตั้งอยู่ปากซอยชุมชนเทพประทานครับจะอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าคลองเตยครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด2สาขาครับสาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอย
ค่ะ อืม
เปิดจันทร์ถึงเสาร์
ค่ะ
9:30 ถึง 3 โมงครับส่วนสาขา2เนี่ยครับเราจะถัดเข้ามาจากปากซอยประมาณ20 เมตรจะเป็นตึกแถว
อืม ค่ะ
ก็คือเปิดจันทร์ถึงศุกร์ครับ 9:30 ถึง 1 ทุ่มครับ
แต่ว่าช่วงนี้เราสั่งไปทานที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับตอนนี้
คะ
อ๋อ
ก็ลูกค้าออเดอร์เยอะเหมือนกันครับเวลาสั่งไปทานที่ร้านก็คือสั่งได้ทั้ง
อ่าเดี๋ยว
LINE MAN Gojek แล้วก็
อ่า
foodpanda ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวโควิดซาซาแล้วเดี๋ยวไปหาแม่ที่ร้านนะ
ครับ
ถูกต้อง
แน่นอน
คะ
ครับแม่
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่
จะไปคุยกับแม่ให้เยอะกว่านี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับเอาเป็นว่าช่วงหน้าคุณเราจะไปแจกทองกันนะครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
อยากว่า
แซ่บ พลาซ่า
นี
เราอยู่กับ่เฮียธนิตศักดิ์อินคากิติโรเจ้าของร้านแฟรนไชส์ลูกชิ้นพิษณุโลกรามาสวัสดีครับเฮียสวัสดี
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนเฮียจับโชว์หน่อยครับ
รับสวัสดีจับแล้ว
ได้ครับ
ผม
เฮีย
เฮียมาแจกทอง
นี
แจกทอง
่
อ่ะวันนี้จะเป็นใครนะ
โอ้โห
วันนี้แจกทองเอาดอครับผมสุดยอด
<laughs>
คุณพิชาดาคำเม่นกิจครับผมนี่นะฮะ
นี่
ครับ
คุณพิชาดานะค
นะครับผมถา
รบกวนฝนครับ
ะ
มขออนุญาตถาม
รบกวน
ได้เดี๋ยว
เฮียหน่อยฮะ
ฝน
ฝนเอาไป
ว่า
ครับ
ให้
ลูกชิ้นพิษณุโลกลาม่าเนี่ย
ครับ
คือพิเศษยังไงครับเฮียวันนี้
อ๋อพิเศษของเรานะครับเราเป็นโรงงานที่ผลิตเองนะครับแล้วมาทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะครับซึ่ง
ครับผม
ครับ
อืม
โรงงานเราเนี่ย บอกได้เลยวันนี้เราเอาลูกชิ้นหมูมานะครับแล้วไม่แพงเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ในราคาไม้ละ5 บาทเพื่อมาให้กับ งานนี้โดยตรงนะฮะแล้วก็
ครับ
สวัสดี
ถูกมากๆนะครับสำหรับแฟรนไชส์
เฮี
เดี๋ยวขอคุยกับคุณพิชาดา
ยจะแจกทองแล้ว
เดี๋ยวกลับมากับเฮียนะฮะ
แป๊บนึงสวัสดีนะคะโทรจากรายการแซ่บพาซ่าค่ะ
ครับ
ครับ
คุณพิชาดาคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้คุณพิชาดา
ค่ะกำลังดูอยู่ค่ะ
เป็น อ๋อดูอยู่
โอ้โห
งั้นรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ได้รับทอ
ค่ะ
ทอ
เย
ง้
ง
พี่พิชาดาอยู่จังหวัดอะไรคะ ฮัลโหล พี่พิชาดาค่ะงั้นเดี๋ยวให้ทีมงาน
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพง
กำแพงเพ
กำแพงเพชร
ชร
เพชร
กำแพงเพชรค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะโอเ
ขอบคุณครับโอ้โ
เฮียโค้ฮะมา
ค
ห
ต่อกันที่ลูกชิ้นพิษณุโลกดรา
ครับผม
มา
ม่าเนี่ยครับ
ได้เลยครับลูกชิ้นเรานะครับ
ครับ
นี่
ครับ
ก็
เลยฮะเฮียยืนนี่เลยฮะ
ผลิต
มา
ทั้งหมดนะฮะก็จะมีลูกชิ้นเป็นประเภทนะครับเป็นชายเราแยกเป็นลูกชิ้นหมูปิ้ง
เฮีย โอ้โหตายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
และลูกชิ้นหมูทอดนะครับซึ่งมีความเป็น โบราณมากๆตัวนี้บอกได้เลยเราไม่มีการใช้สารเคมีนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็รับประทานได้เลยนะครับลูกชิ้นเราแล้วกับน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มสมุนไพรทั้งหมด
อืม
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ตัวลูกชิ้นจะมีความกรอบและนุ่มมากๆ
เยอะ
ครับผม
นะครับอยากให้ชิมในกระทะได้เลยนะครับ
โอ้เดี๋ยวผม
อุ้ยถ้าในกระทะนี่ฝนไม่กล้าเลยกลัวเป็นคนที่แบบว่า
เดี๋ยววันนี้ผมจะจำลองรับบทพ่อค้านะครับ
<laughs> ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะกรอบนุ่มและสำหรับลูกชิ้นเราไม่มีสารกันเสียไม่มีสารเด้งนะครับ
โอ้
จะนุ่มและเป็นเนื้อล้วนๆเหมือนทานละลายเข้าไปในปากเลยนะครับ
ใช่ ครับต้องครับ
แล้วเราออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา5 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อให้ขายกับแฟรน
ไม้ละ5 บาท
ผมขอถือหน่อย
ไชส์ โดยตรงเลยนะครับ5 บาทถูก
ค่ะ
5 บาท
มากๆแล้วในราคาที่จับต้องได้จริงนะครับส่วนลูก
โอ้โห
ค่ะ
ชิ้นทอดก็เป็นหมูแท้เหมือนกันความนี้จะมีความกรอบและโบราณกว่า50
ครับ
ปีแล้วนะครับ
โอ้
ด้วยถ้าทานกับน้ำจิ้มเราแล้วนะจะมีรสชาติที่กลมกล่อมเข้าไปเลยนะครับ
อืม
สำหรับแฟรนไชส์นะครับบอกได้เลยเราขายไม่แพงนะครับเริ่มที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
5,000 เอง
สำหรับโครงการนี้นะครับสำหรับที่นี่นะครับรายการนะครับแซ่บพาซ่านี้นะครับเราลดให้เลยนะครับพิเศษสุดๆนะครับ
ครับ
3,900 บาทนะครับ
อื
โอ้โห
ก็เริ่มได้
ถูกมากๆ
ม
แล้ว
และก็บอกได้เลยขอ100 สาขาเท่านั้นนะครับในช่วงโควิดนะครับ
โอ้
โอ
อันนี้
้
โอ้โห
เราให้พิเศษสุดๆเลยนะครับเพราะไม่เคยจัดแฟรนไชส์ที่หนักขนาดนี้นะ
ค่ะ
เอ
ครับพี่โลก
โอ้โ
อ
มาจัดให้เต็มนะครับสำหรับรูปแบบที่โชว์นี้อยู่ที่
ห
29,999 บาทนะครับ
ครับ
ผม
หากใครตัดสินใจซื้อช่วงนี้เหมือนกันนะครับเราลดให้เลย 3,000 บาทนะ
อ๋
โอ้โ
ครับ
อก็คือ
ห
ครับ
ถ้าแล้วแต่ว่าคุณอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่แต่เริ่มต้นที่
ใช่ครับ
3,900 เท่านั้นก็มีอาชีพได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้ต้องขอบคุณเฮียมากเลยนะค
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ผม
สวัสดี
เฮียนะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
คะเฮีย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดี
บอกเบอร์ติดต่อยังคะ
ครับเบอร์ผมนะครับ089
เบอร์ติดต่อ
08 8406 นะครับอีกเบอร์นะครับ
ครับ
081 888 0209 ครับ
หรือที่โทรมาทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะเฮีย
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับเตรียมตัวรับสายไม่หยุดครับผม
ครับผม
แอบบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ทีมงานกระซิบมาบอกว่าโพสต์ที่จะแบบว่าให้พวกเราช่วยรีวิวช่วยกันแซ่บเดี๋ยวจะเริ่มตั้งโพสต์ตั้งแต่หลังจบรายการคุณผู้ชมที่มีร้านฝากร้านเริ่มได้เลย
ใช่
วันนี้เราเวลาหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณฉากสวยๆจากเซนจากเนรมิตนี่แหละ จากที่นี่นี่แหละ
แต่ปกติเราเป็นเซ็นทรัลพัฒนาเขาทำฉาก
ใช่
ครับ
สวยๆให้เรา
ผมแล้วก็เสื้อผ้าโพเมโลเอ็กซ์มิลินครับแล้วก็ Outcast ครับ
ครับ ผม
วันนี้พวกเรา
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
พลาซ่า